สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนุกนะคะกับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้ค่ะนุกพามาชม Wildtrak ค่ะ ที่เป็นพี่ใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเครื่องยนต์เขาใหญ่จริงๆค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก กันนั่นค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นในเรื่องของตัวเทอร์โบเดี่ยวเข้ามานะ แต่ว่าให้กำลังแรงบิดแรงม้าสูงจริงๆค่ะ แรงม้าค่ะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรกันนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของพี่เขาเลยนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นกับเก้าพัน บาทค่ะ การตกแต่งของคันนี้นุ้ต้องบอกว่าลูกค้าเน้นใช้รถรูปแบบเดิมๆนะ ซึ่งเดิมๆจากโรงงานก็มีความหล่ออยู่แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะ ที่เรื่องของตัวกระจัง อันนี้คือเป็นกระจังหน้าเดิมจากของโรงงานเลย ลักษณะกระจังหน้าจะเป็นทรงแบบนี้เข้ามานะคะ ก็คือตัวที่เป็นกรอบครอบเนี่ยทางด้านบนด้านล่างนะคะ รวมถึงตัวชุดตัดตรงกลางที่เป็น คาดกลางเนี่ยเราจะใช้เป็นสีเทากาไฟเข้ามาทั้งหมดเลย ส่วนด้านในค่ะตะแกรงรังผึ้งใช้เป็นสีดำเงาเข้ามารุ่นนี้นะคะ พอเป็นตัวท็อปในเครื่องยนต์แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่มาอย่างครบครันทีเดียวค่ะ ฉะนั้นค่ะในเรื่องของตัวกล้องหน้าก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ทางด้านล่างของโลโก้กันนั่นเอง ตัวกันชนหน้าที่เป็นรูปตัว H จะใช้เป็นสีเทากาไฟ แล้วก็ชายด้านล่างจะเป็นสีเงินเข้ามา มีในเรื่องของตัวห่วงลากจูงนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาทางด้านล่าง แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยด้านหน้าจะมีมาให้เรียบร้อยเลย รวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ Stop and Go ค่ะ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะคะ หรือระบบตัวช่วยเบรกต่างๆ เราจะมีมาให้ แล้วก็เท่านั้นไม่พอค่ะ ในเรื่องของการขับขี่ค่ะ นอกจากจะมี Cruise Control เรายังมี Adaptive Cruise Control และ Lane Centering เข้ามาด้วยค่ะ กล้องก็จะมีมาเป็น สามร้อยหกสิบ องศากันเองค่ะ ในเรื่องของการใช้งานของตัวรถนะคะ อย่างสมมติเวลาที่ลูกค้าขับรถอยู่เนี่ย เกิดในเรื่องของฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุในการขับขี่เนี่ย จะมีระบบช่วยหักเลี้ยวพวงมาลัยเข้ามาให้ด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นระบบที่มีนะคะสำหรับรุ่นนี้แต่ยังไม่หมดนะ แต่หนูจะบอกไล่ไปเรื่อยๆนะคะว่าเขามีอะไรกันบ้าง ตัวไฟหน้านะคะที่เราเห็นเนี่ย อันนี้จะใช้เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เข้ามา โดยปกติเนี่ยไฟหน้าชุดนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการปรับลำแสงแล้วก็ลดแสงแยงตาอยู่แล้ว ไฟหน้านอกจากจะมีระบบนะคะที่เป็นเปิดปิดไฟหน้าออโต้แล้วนะคะสำหรับรถที่มีเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยเราจะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะเข้ามาให้ด้วย ซึ่งใส่มาให้เรียบร้อยเลยในรถคันนี้ แต่เราติดเสริมค่ะในเรื่องของความหล่อก็คือจะมีกรอบครอบไฟหน้าแบบนี้เข้ามานั่นเอง ซึ่งการตกแต่งหลายๆส่วนนะต้องบอกว่าลูกค้าสามารถเลือกและออกแบบเองได้นะคะ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นครอบไฟหน้าสีดำเงาแบบนี้ คิ้วด้านข้าง อันนี้คือจะมาจากโรงงานเป็นขนาด สาม นิ้ว ติดมาให้เรียบร้อยเลย ตัวเนื้องานเนี่ยจะเป็นลักษณะสีดำด้านนะคะ เอ่อเป็นขรุขระคล้ายๆเหมือนผิวส้มเล็กน้อย อันนี้ช่วยได้ดีนะในเรื่องที่เวลาที่เราเอารถไปลุยค่ะ เวลาโดนกิ่งไม้หรือว่าเกี่ยวพวกนี้จะได้ไม่เป็นรอยที่ตัวสี ส่วนแม็กกับยาง คันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เข้ามาเลย ปกติ Wildtrak เราจะให้แม็กอยู่ที่ไซส์ สิบแปด นิ้ว แต่คันนี้ค่ะจะให้แม็กขอบ ยี่สิบ เข้ามานะคะ ซีรีส์หน้ายางนะคะ อยู่ด้านนี้เลยคือ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง ตัวยางเราจะใช้เป็นยาง เอช ที เข้ามา แล้วก็ตัวก้านแม็กเนี่ยจะใช้เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในค่ะจะตัดเป็นสีดำด้านเข้ามา ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมไม่ได้ยกเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะ เพราะรถรุ่นนี้เป็นช่วงล่างที่สูงอยู่แล้วค่ะ ของรุ่นนี้นะมีช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนจากของรุ่นอื่นมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของตัวคอม้านั่นเองค่ะ เราให้เป็นคอม้าอลูมิเนียมเข้ามานะ โดยปกติเนี่ยของ Wildtrak ในส่วนของตัวโช้คอัพด้านหน้าด้านหลังก็จะใช้เป็น monotube เข้ามาอยู่แล้ว คันนี้ก็มีมาให้นะ แต่เพิ่มเติมมาอย่างที่นุกบอกนั่นเอง เห็นไหมกระจกมองข้างก็จะมีไฟมีอะไรมาเหมือนกันหมดเลย ส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยตัวกล้องก็อยู่ด้านนี้เข้ามาให้นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวที่เป็น blind spot จะอยู่ที่ตัวกระจกมาแล้ว พอรถที่เป็นรุ่น วี หก เนี่ยเขาจะมีตัวโลโก้ที่ติดที่แก้มเข้ามาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ที่เป็น วี หก กันนะ ด้านบนก็จะมีการตกแต่งในเรื่องของตัว rack หลังคา อันนี้เป็นทรงหรือสไตล์ของ Wildtrak นะคะ โดยปกติของเราค่ะ มี rack หลังคา มี roll bar ทางด้านหลังเข้ามา ตัว roll bar เนี่ยก็มาจากโรงงานสามารถใช้งานได้จริงนะคะ โดยปกติเลยถ้าลูกค้าที่ชอบงานในเรื่องของการบรรทุกเลยก็ตามนะคะ ต้องบอกว่า roll bar ชุดนี้ทำงานได้ดีกว่ารุ่นอื่นนะ เพราะว่าในเรื่องของตัว roll bar เนี่ยมันจะมีการยกสองชั้น สามารถพาดหรือว่าวางสิ่งของหรือชิ้นงานได้นั่นเอง ส่วนด้านหลังไฟที่เราใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เข้ามา อันนี้มีการติดเสริมครอบในเรื่องของตัวไฟท้ายเข้ามาให้ แต่ว่าด้านนี้ลองดูค่ะ ด้านหลังเนี่ยเราจะมีตัวที่เป็น blind spot เข้ามาให้ด้วย อันนี้คือเวลาที่เราถอยแล้วมีรถอยู่ในตำแหน่งถอยที่เรามองไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยแจ้งเตือนเข้ามาให้ด้วย ซึ่งพวกนี้เป็นระบบความปลอดภัยทั้งนั้นเลยที่ Ford มีมาให้ กันชนท้ายก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ติดมาเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังทางด้านนี้จะมีกล้องมองหลังเข้ามาให้นะคะ ต้องบอกว่าภายนอกดูไม่ได้แตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าเขาต่างกันยังไงบ้าง สำหรับด้านในของรุ่นนี้นะที่ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นค่ะเดี๋ยวนุกให้ดูกันนะว่ามีอะไรที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นบ้าง มาดูที่ตัวเกียร์กันก่อนเลยโดยปกติเนี่ยของ Wildtrak เราจะใช้เป็นเกียร์ปกติกันเข้ามานะคะ ที่เป็นก้านสูงแต่คันนี้ค่ะได้มาเป็นเกียร์ไฟฟ้าเป็นเกียร์ e-shifter กันนั่นเอง สามารถเล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเกียร์ e-shifter เนี่ยก็ใส่มาครบทีเดียวค่ะ อย่างสมมติเวลาที่เราขับรถอยู่อาจจะเข้าเกียร์ D แล้วเผลอเปิดประตูพวกนี้ค่ะ เกียร์นะคะจะมีการตัดตำแหน่งจาก D กลับมาเป็น P ให้ในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ แล้วก็ระบบตรงนี้ รถที่เป็น สี่คูณสี่ เนี่ยจะมีให้ปรับเป็นในส่วนของ สี่ เอช สี่ Low อยู่แล้ว แต่คันนี้นะคะจะได้เป็น โฟร์ เอ เข้ามาด้วยเห็นไหมคะ คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เราสามารถเปิดใช้งานเนี่ยได้ตั้งแต่ทุกการขับขี่เลยในเรื่องของตัว โฟร์ เอ นะคะ ข้อดีของเขาเลยค่ะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการถ่ายโอนน้ำหนักให้ล้อแต่ละชุดมีการใช้งานที่แตกต่างกันตามสภาพถนน อันนี้คือจะแยกกันเลยนะ โดยปกติเนี่ยพอเวลาที่เราใช้เป็นขับเคลื่อนสองล้อหรือสี่ล้อเราต้องปรับใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเรากดเป็น โฟร์ เอ เลยอันนี้จะเป็นขับสี่แบบ full time เข้ามาให้ แต่ว่าจะมีการแบ่งในเรื่องของตัวน้ำหนักล้อที่ไม่เท่ากันตามสภาพถนนหรือสภาพบรรทุกนะคะ อันนี้คือข้อดีของเขานั่นเอง แต่ส่วนอื่นๆค่ะ ก็อาจจะเหมือนกันกับของ Wildtrak รุ่นอื่น เช่นพวงมาลัยหุ้มหนังเข้ามาให้ มีเลน snapping อะไรต่างๆเข้ามา อันนี้น่าจะมีมาหมดแล้ว Wildtrak ตัว วี หก เครื่อง สามพัน อันนี้นะรู้ว่าตอบโจทย์ทีเดียวสำหรับลูกค้าที่หารถเครื่องใหญ่นะคะ ที่มีพละกำลังแรงบิดและแรงม้าสูงๆแบบนี้นะต้องบอกว่าพี่เขาน่าสนใจทีเดียว รวมถึงเงื่อนไขก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ จะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เข้ามาให้เลยด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าสนใจยังไงนะ ทักมาสอบถามรายละเอียดกันดูได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เขาไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ารถมีอะไรบ้าง ก็สามารถทักสอบถามได้นะ รวมถึงลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ถ้าต้องการรถให้นุกดูแลนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเงินจองเงินดาวน์เราโอนเข้าบัญชีบริษัทกันนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ